กินทุเรียน
กลางฝน
กลางฝน ล่างก็
ทุเรียน
ทุเรียน บนก็
ทุเรียนนะ นี่อยู่เป็นความเสมอภาคของทุเรียนเรากับทุเรียนนี่เท่ากัน เราสูงเท่าทุเรียน
ใช่ค่ะ
ต้องเอื้อมมือไปเก็บข้างล่างได้ลูกมา หลากหลายสายพันธุ์มากครับสำหรับ สวนทุเรียนของชบารีสอร์ทที่เมืองจันทบุรี นะครับแล้ววันนี้ถือว่าโชคดีมาก2 วันมาแล้วฝนตกที่นี่
ที่นอนที่เที่ยว
ที่เดียวกันชบารีสอร์ทค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
พรวดเข้าไป ก็เปิดพรวดเข้ามา ในห้องแอร์ ที่หลายคนไม่ให้ทุเรียนเข้ามามาจากไหนครับนี่ครับ
จากเชียงราย
โอ้ มาสุดเหนือเลยแล้วรู้ข่าวได้ไงอ่ะ รู้ข่าวได้ไงมีทุเรียนแบบนี้
อ๋อมีคนแนะนำที่ชบารีสอร์ท
อ๋อ
ก็แบบให้เราเลือกหลายสายพันธุ์
เนาะมีเกือบทุกสายพันธุ์แล้วเราเลยมากัน
ใช่ค่ะเลยจะมาลองที่เราไม่เคยทาน
นะครับ อ๋อ ที่คิดว่าอยากจะทานคืออะไรหันไปลองได้เลยฮะ
หนูอยากลองนมสด
โอ้ <laughs> อยากลองวันนี้ต้องได้ลองนะครับ เดี๋ยวจะทานไปแล้ว แล้วไปชั่งไปแล้วรสชาติเป็นไงยังไม่รู้โอเคเดี๋ยวจะให้กินสดๆเลยนมสดได้รอผมแป๊บนะอันนี้คือพี่น้องที่มาเนาะ มาด้วยกันนี่ นั่นก็มาดูมาเลือกมาอะไรกัน เดินมาดูแม่ค้าหน่อย
โบไป present หน่อยโบ
อันนี้คือแม่ค้าของเรานั่งอยู่นี่
นี่แม่ค้า
นี่เลยนี่เลยค่ะนี่เลย
สามสายพันธุ์ค่ะ ตรงนี้พันนมสดพันนวลทองจันทร์หมอนทอง
present หน่อยโบ
ส่วนเจ้าของคือเนี่ยนะ
ค่ะ
ชื่อพี่
พี่แหม่มค่ะ
แหม่มที่รู้จักกันดีนะครับเป็นสาวสวยของเมืองจันทบุรี
ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณ
แนวคิดเนี่ยคิดยังไงอ่ะถึงคิดได้แบบนี้ไม่เห็นมีใครก็ทำงี้
อ๋อก็คืออยากให้ลูกค้าได้ทานหลากหลายสายพันธุ์นะคะเพราะว่าทุเรียนน่ะแต่ละสายพันธุ์น่ะรสชาติไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
FC ที่ชอบทานทุเรียนนะคะเขาจะต้องแบบต้องลองมาทานดูเพราะว่าที่กรุงเทพก็มีแค่หมอนทองชะนีพวงมณี
อ่ะ อ่ะ ใช่
แค่นี้เองค่ะแต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบบางสายพันธุ์นี่มาจากมาเลเซียอินโดนีเซียพังงา
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
อุตรดิตถ์มาอยู่ที่จันทบุรีหมดเลยค่ะเพราะจันทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์
โอ้ อ่า อืม
มีสายแร่นะคะอัญมณีคือมีสายแร่ในดินน่ะมีสายแร่ซึ่งเป็นอัญมณีพลอยที่สวยๆนะคะ
อ่า นั่น
ทำให้เวลาเราปลูกทุเรียนเนี่ยก็จะมีสารอาหารครบถ้วนในทุเรียนทำให้ทานแล้วอาจสวยเหมือนพลอยอัญมณีของเมืองจันทร์ค่ะ
นั่น นี่ คนเราชนะกันได้ด้วยความคิดและนี่ก็คือความคิดของคุณแหม่ม สวนอะไรนะสวนชบารีสอร์ท
ชบารีสอร์ทค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับความคิดที่เหนือความคิดทำให้ดึงผู้คนเข้ามาแบบเนาะ
ค่ะ
ข้าวเช้าต้องมากินตอนบ่ายอันนี้ลูกชายนะ
ค่ะ
ถ้าลูกชายรับไม้ต่อแล้ว ลูกชายพาชมฮะลูกชายพูดหน่อยว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างพาชมไปเลย
พื้นเมืองครับอันนี้เป็นชะนีนะครับส่วนนี้ก็คือ
ครับ
นวลทองจันทร์นวลทองจันทร์เนี่ยคือ
นวลทองจันทร์ สายพันธุ์จันทบุรีเนี่ยนะ
สายพันธุ์จันทบุรีครับผมเป็นสายพันธุ์ที่กำลังนิยมในตอนนี้ครับนวลทองจันทร์ก็จะมีรสชาติหวานมันเข้มข้น
ครับทองอะไรนะ
นะครับ อันนี้ทองลินจงหมดไปแล้วครับเมื่อเช้าใช่ครับหมดไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเช้า
หมดไปแล้วหมดไปแล้วนะฮะ ทับทิม
อันนี้ทับทิมครับจะเป็นทับทิมทองเป็นทับทิมทอง
อ่า อืม
อันนี้ก็ หมดเหมือนกัน เหลืออยู่ลูกเดียว
<laughs> เอออ่า
ส่วนนี้ครับจะเป็น
อ่า
สายพันธุ์นมสดนะครับรสชาติของเขาจะเหมือนนมสดสีของเขาจะ
อ่า อ่า
ออกเป็นสีขาว
ขาว
ครับรสชาติหวานมันเหมือน
อ่า นี่ตามชื่อ
นมตาหมีกระป๋อง
อ่า
เหลืองๆครับ
พวงมณี
เนี่ยพวงมณีครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีเหมือนกัน
อ่า
รสชาติก็จะเข้มข้นหวานโดดไปเลยครับ
อ่า ครับมาทางนี้
ตอนนี้ก็
ก้านยาว
อันนี้เป็นก้านยาวครับผมเป็นรสชาติแบบครีมมี่ครับ
อ่า แบบอะไรนะครีม
เนื้อเขาจะละมุนเนื้อละเอียดนะครับผม
อ่าอ่า แล้วไปนกหยิบใช่ไหม
ไปนกหยิบอันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นที่นิยมสำหรับ
อืม
คนไทยนะครับในตอนนี้เพราะว่ารสชาติของเขาก็จะคล้ายๆหมอนทองครับแต่เขามีความหวานและความละเอียดและกลิ่นเขาไม่แรง
อ่า ครับ
แล้วก็สามารถทานกรอบได้กรอบนอกนุ่มในซึ่งคนไทยนิยมในตอนนี้อันนี้เป็นหลงลับแล
อ่า นั่น ไม่ต้องไปอุตรดิตถ์ละ
ไม่ต้องแล้วครับทุกวันนี้นะครับก็มาปลูกที่จังหวัดจันทบุรีเยอะครับหลงลับแลตอนนี้ก็เลยมีให้คนจันทร์นะครับได้ลองทานดูนะครับผม
<laughs> โอ้ โอ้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  อ่า เอานี่ไม่ค่อยได้ยิน
อันนี้เป็นทองย้อยฉัตรครับมีเป็นลูกผสมระหว่างหมอนทองมี
อืม
หมอนทองแล้วเขา กลายพันธุ์นะครับเป็นหมอนทองกลายพันธุ์ก็เลยกลายเป็นทองย้อยฉัตรแทน
ทองย้อยไปนู่น
อันนี้กบพิกุลจะเป็นตระกูลกบแล้วครับในตระกูลกบก็จะมีกบเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้กบพิกุลเป็นราชินีกบครับ
อ่า อ่า ราชินีกบนะครับ
เนื้อส้มครับ
เอาแล้วนี่
อันนั้นกบสุวรรณครับผมก็จะเป็นตระกูลกบอีกเหมือนกันตระกูลกบความพิเศษของเขาคือความเหนียว
เอา เหรอ โอ้
เนื้อของเขาจะออกเหนียวครับผมใช่ครับผมจะออกเห้นียวแล้วก็มันแล้วก็หวาน
เหนียวนะ โอ อ่า
นะครับผม
มีตระกูลกบสาวน้อยอีก
กบสาวน้อยครับรสชาติหวานโดดครับอันนี้นะฮะก็
อ๋อ
จะเป็นที่นิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
อ่าอ่าอ่า
รสชาติหวานมัน
โอ้โห เสร็จท้ายสุดท้ายแล้วเราจัดให้เป็นแบบนี้
ใช่ครับลูกค้าที่มาทานที่นี่เราก็จะให้เลือกนะครับนี่นะฮะสดที่ผมบอกนะครับเนื้อจะสีขาวรสชาติเขาจะเหมือน
อืม อ่า
มีความเป็นครีมสูงนะครับผมรสชาติหวานมัน
อือฮึ อ่า
นะฮะถ้าลูกค้าที่มาที่นี่นะครับเราก็จะให้ลูกค้านะครับเลือก
เนาะ
เราก็จะลูกค้าชอบทานเนื้อแบบไหนเราก็จะคัดให้ลูกค้าว่าแต่คือทุเรียนของที่นี่เราแกะจัดทุกลูกนะครับผม
โอ้ อืมอืมอืม
เราก็ ตัดกันเองด้วยมีเป็นบางส่วน
ครับ ทีเนี้ยบรรยากาศการทานตอนนี้ก็ได้เห็นของดิบเห็นของผ่าเต็ดตัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
บนร้านกาแฟก็นั่งทานได้ไม่ต้องไปกลัวกลิ่นจะอะไร
ใช่ครับผมมีสัก ใช่ครับผม
หรือถือโตกเล็กๆเดินชม
เข้าไปในสวน
รอบสวนเลย
ได้ครับไปถ่ายรูปใต้ต้นทุเรียนก็ได้ตอนนี้ทุเรียนเราก็ยังมีลูก
เนาะ
มีผลผลิตให้ถ่ายรูปอยู่ก็คือสามารถถ่ายรูปใต้ต้นทุเรียนให้บรรยากาศที่แบบว่าเราอยากจะมาเซลฟี่กับต้นทุเรียนแล้วนั่งกินทุเรียนไปด้วยอย่างนี้ก็ได้ครับผมส่วนข้างบนก็จะมีสกายวอล์กสามารถเดินชมทุเรียนบนต้นทุเรียนได้อีกด้วยครับ
ว่า อืม อืม เนาะกินไปด้วยชมไปด้วย
ใช่ครับผม
สัมผัสทั้งกลิ่นทั้งของจริง
ใช่ครับ
แล้วก็สมมติว่า แรกนาขวัญน่ะ เสียงไทยพระโคผมเป็นพระโคแล้วกัน
ครับ
พี่เช จะแนะนำให้พระโคกินอะไรดี เนี่ย
อ่า
พระโคหิวแล้วนี่พระโค
ถ้างั้นต้อง ถ้าเป็นชอบแบบความ เริ่มต้นผมว่าควรจะเริ่มที่นกหยิบก่อนครับ
เหรอ
นกหยิบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห มันสวยแบบเนาะเราไม่อยากจะกินมันเลยอ่ะมันสวยเกิน
ครับ อ่าครับนี่ก็นกหยิบ
แต่ว่าขอโทษต้องกิน
ครับ นกหยิบอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับผมรสชาติเขาจะกลิ่นเขาจะไม่แรงครับกลิ่นเขาจะไม่แรง
<laughs> สวยมาก อื ม อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นที่นิยมครับ
อืม
จะคล้ายๆหมอนทองแต่ว่ากลิ่นเขาจะน้อยกว่า
อืม
ใช่ครับ รสชาติจะหวานมัน
เกิดบางคนเกิดไม่มีตังค์เดินเข้ามาอยากจะกินให้ไหม ให้ไหม
ครับให้ครับ ให้ครับผมถ้าแบบไม่มีนะผมให้
<laughs> เออ เนาะ
ใช่ส่วนมากผมก็จะลูกค้าที่มาที่นี่อะที่
อืม
เราก็จะ
อืม
บอกไปด้วยแจกไปด้วยอะไรบางอย่างให้ลูกค้าลองชิมดูแบบลูกค้าที่คือบางคนมาที่นี่แล้วเขางงครับเขางงว่าเอ้ยทุเรียนโอ้โหมีแบบ
อืมอืมอืม อืม
ให้เลือกจนแบบเขาเลือกไม่ถูก ผมก็จะแบบลองอันนี้ไหมผมก็จะไปปอกมาให้เขาชิมเขาก็แบบอันนี้พี่ลองชิมดูว่าพี่ชอบไหม
อืม นี่ระยะท้ายของมันแล้วนะ
ใช่ครับเมื่อวานก่อนมีลูกค้ามาครับผมก็มีทองตำตัวมาเข่งหนึ่งให้เขาชิมคือมันมีลูกสุกพอดีก็ปอกให้เขาชิมพูหนึ่งสรุปว่าเขาเอากลับ18ลูกเลย
มันจะหมด อืม อืม โอ้โห
ทีเดียวหมดเข่ง
ถูกใจ
<laughs> เอากลับทีเดียว18ลูกเลยครับ
<laughs> ว่า คนรวยใจดี
ครับ
มียังมีอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เราก็จะให้ชิมแบบให้ลูกค้าได้ลองหลากหลายสายพันธุ์ครับบางคนก็มาแบบ
ลองไหม
9คน
ลองต่อหน้ากล้องนะอ่ะ
ลองเลยครับ
อยากลองอันนี้มากกว่า
ได้ครับลอง
นมสด
อันนี้เป็นพันธุ์นมสดครับ
แต่บางคนบอกว่าวันนี้นะ ไม่น่ากินเลย
ใช่ครับสีมันจริงๆแล้วมันเป็นที่สายพันธุ์ของเขานะครับมันจะสีออกสีขาวแบบนี้เลยครับ
ใช่ไหม อืม อืม
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะกลิ่นนม
เหมือนนมเลยใช่ไหมครับอันนี้มันคือความแปลก
อ่าอ่า อ่าลองดู
ของสายพันธุ์นี้
ครับ
นะฮะ
กลิ่นเหมือนนม
คือรสชาติมันจะเป็นมันๆแล้วก็ตามด้วยหวานแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นนม
อืม อืม
นะฮะ
อืม
มันจะมันมากครับสำหรับคน
อืม คือไม่ใช่แค่เราข้างหลังก็ปาร์ตี้กันอยู่เห็นเปล่า <laughs>
สุดยอดไหมครับขอบคุณมากนะครับ
เอามาจากไหนกันนั่น ฮะ สุรินทร์
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ชลบุรีอ๋อชลบุรีติดกันตรงนี้ อำเภออะไร อยู่อำเภออะไร
อ๋ออำเภอศรีราชา
อำเภออะไรนะ
ศรีราชา
ศรีราชา
อ้าวบ้านเดียวกันอีก
บ้านเดียวกัน
ผมว่า เคยไปเรียนอยู่ศรีชามาก่อนนะอัสสัมศรี
อืม
จบจากอัสสัมชันศรีราชา
ก็นี่พี่น้องก็มาก็กินได้สดๆขึ้นไปกินบนก็ได้ นะ สุดยอดแล้วเราใช้ชื่อที่นี่ว่า ชบารีสอร์ท
ใช่ครับ
เนาะ รวบรวมประมาณเกือบ20สายพันธุ์นะ
ปีหนึ่งเราไม่ต่ำกว่า 70-80 สายพันธุ์จริงๆแล้วทุเรียนในประเทศไทยนี่มีไม่ต่ำกว่า600กว่าสายพันธุ์ครับแต่ของเราเนี่ยที่ผ่านมาเราขายไปแล้วไม่ต่ำกว่า200สายพันธุ์
อืม
คือ ในจังหวัดจันทบุรีถ้ามีสวนไหนที่เป็นชาวสวนนะครับที่เขา
อืม
ไม่รู้คือจริงๆแล้วพวกเบญจพรรณพวกเนี้ยบางคนเขาขายไม่ออกเราก็รับซื้อของชาวสวนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับก็มาเพื่อที่กระจายให้กับลูกค้าได้ลองชิมลองรับประทานดู
อืม อืมอืมครับ
ได้เผยแพร่ว่าแบบทุเรียนสายพันธุ์นี้รสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะก็
อ่า
ช่วงหลังๆมาก็ ตอนหลังๆคนก็นิยมตามหาทุเรียนเบญจพรรณกันเยอะมากขึ้นด้วยเนื่องจากทุเรียนหมอนทองมันมีทั่วไปแล้วทีนี้คนที่ชอบทานทุเรียนก็เลยอยากจะลองแปลกใหม่อยากจะลองสายพันธุ์ที่
อืมใช่ใช่ใช่
อยากลองที่มัน ไม่เหมือนเดิมก็เลยมาตามหาเราที่นี่ช่วงปีนี้เราก็เลย
อืมเนาะ
ธุรกิจเราก็เลยดีขึ้นนะครับผมก็คือทำให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนรู้จักมากขึ้นปากต่อปากมากขึ้นเพราะว่าทุเรียนของเราถ้าสมมุติ
อืม ครับ
มีปัญหาเราเคลมเราคือเราแกะให้ลูกค้าชิมที่นี่เลยแล้วถ้ามีปัญหาลูกไหนไม่ดีปุ๊บเราก็เปลี่ยนให้เลยครับ
อ่า อ่า อ๋อนั่น
คือเหมือนลูกค้าไป
อืม
ทานที่อื่นมาผมก็ไม่รู้แต่คือที่นี่เรารับประกันให้หมดคือถ้าลูกไหนมีปัญหาเราก็แกะเปลี่ยนให้ลูกค้าตรงนั้นเลย
เนาะ ทันที นะ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้เนาะบางทีมันก็อาจจะมีแบบ
อ่า
ผิดพลาดได้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในมันจะรสชาติแบบไหน
อ่า อ่า อ่าแต่เรารับประกัน
แต่แค่ว่าใช่ครับแต่แค่ว่าเรารับประกันลูกค้าบอกไม่อร่อย
อ่า อืม
ผมไม่คิดเงิน
นั่น
ถ้าลูกค้าบอกไม่อร่อยผมไม่คิดเงินเลยผมเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเลยแล้วเราก็ทำแบบนี้จนปากต่อปากแล้วเราก็เน้นเรื่องบริการที่ดีครับก็เลยทำให้ปากต่อปาก
ครับ อ่า อ่าฮะ อ่า เนาะ
ทุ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 
เอาเรียน
เรียน
<laughs> มันมีหลายสายพันธุ์เดี๋ยวต้องมารวมกันเป็นทุ
เรียน
<laughs> แม่ ชบาไพรของพี่นี่ มาชบารีสอร์ทร้องเพลงชบาเลยนะครับและนี่ก็คือสายพันธุ์ ของทุเรียนที่เขาขายต้นละ200กว่าบาท นี่มาแล้วกินลูก ซื้อลูก กินผลซื้อผล อยากได้ต้นก็ซื้อกลับไป <laughs> ทีนี้เราจะไปคาเฟ่ ได้ คนจันละไม่กลัวจนเพราะว่าเขาเป็นคน ที่ขยันแต่อย่าเอาไม่หันอากาศออกแล้วกันจะจนเฉียบพลันนอจันทบุรีแต่ที่นี่เขาดี ชบารีสอร์ท
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง